สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ กำลังจะเดินทางไปที่ภูเก็ตนะคะ แล้วก็ รอขึ้นเครื่อง แต่ว่าเครื่อง delay อีกแล้วนะคะ หน้าโคกสีก็จะแบบว่าโทรมๆหน่อย <laughs> ว่าไม่ได้แต่งหน้านะคะ แล้วก็ยุงกัดเยอะมาก นะคะ อีกประมาณ ชั่วโมง กว่าๆค่ะ ขึ้นเครื่องนะคะ ตอนนี้ก็รอ รอแล้วก็รอนะคะ
ให้อาจารย์ลักษณ์ขึ้นมาเป็นประธาน แต่ก็ยังเป็นสามท่านเดิม เปลี่ยนคนขึ้นมานั่งเป็น
เหนื่อยมากค่ะ ตื่นแต่เช้าค่ะ 6 โมงเช้า ตอนแรกเครื่องจะออก9 โมง 10 นาทีเนาะ แต่ตอนนี้ delay เปลี่ยนแล้ว <laughs> ก็ว่ากันไป สงสัยอากาศไม่ดีนะคะ ก็ไม่ได้ว่ากัน โอเค นะคะ นี่คืออะไรเนี่ย อยู่ที่นี่แล้ว อยู่ข้างในแล้วค่ะ แต่ว่าก็รอนาน ก็เหนื่อย เหนื่อยกับการรอค่ะ เท่ากับเดิน เดินเล่นข้างในนี่ก็แบบ โอ้ สุดยอดแล้วค่ะ เครื่องบินก็ยังไม่มาค่ะ <laughs> แต่คนมาแล้วมานั่งรอแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> พร้อมบินค่ะ พร้อมไปแล้วค่ะ ไปเที่ยวแล้วทีนี้นะคะ โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ไปถึงภูเก็ตแล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปออกมาให้ดูอีกเรื่อยๆค่ะ คลิปสั้นบ้างยาวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่